สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับดาวอีกแล้วนะคะ วันนี้ดาวก็ยุ่งๆอยู่กับลวดลวดนี่นะคะ ว้าวนะคะ วันนี้ดาวก็อยากจะปลูกต้นไม้แบบแขวนๆบ้างก็เลยไปซื้อลวดมาค่ะ ลวดอันนี้ก็ยี่สิบบาทนะคะยี่สิบบาทเป็นลวดอ่ากาวไนนะคะกันสนิมด้วย อยากจะทำต้นไม้แขวนค่ะ ทีนี้ดาวก็จะมาทำทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่ามันเป็นโค้งๆงอๆแบบเนี้ย มันจะดัดยังไงให้มันสวยนะคะ เราก็มีวิธีกันเลยวันนี้ว้าว อันดับแรกดาวก็วัดความยาวให้ได้ในระดับเราจะเอาที่หกสิบเซนนะคะ เราตัดไปแล้วสองเส้นนะคะ เราก็ อ่าทับๆนะคะวูบ ค่ะ ตัดเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้ครีมตัดนะคะครีมตัดลวด แต่ทีนี้เวลาตัดมาแล้วนะคะ ลวดของเราเนี่ยมันก็จะงอๆอยู่เนาะมันไม่ตรงอะค่ะ มันทำงานลำบากแล้วก็เวลาดัดดัดเส้นมันก็ไม่สวยอะค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่อ่ะตัดมา เราก็เลยต้องมีวิธีการทำยังไงให้ลวดมันตรงเนี่ยเป็นงอๆเห็นไหมคะเพื่อนๆ มันเป็นงอๆอยู่ตามวงที่เขาขดมาให้เรานะคะ ปริง ลวด เอา มา มันเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเราจับดัดๆเนาะ จับดัดๆเออฉันจะทำให้เธอตรงเนี่ย มันก็กลายเป็นแบบ เนี้ยค่ะ เป็น เป็น curve เป็นคลื่นไม่สวยเลย มีวิธีการดัดง่ายๆนะคะ ก็คือหยิบมันมา สามสี่เส้นที่เราตัดแล้วเนี่ยนะคะ อ่างอๆอย่างนี้ เราใช้ผ้าช่วยค่ะนะคะ ถ้ามืออย่างนี้มันก็จะไม่สวยเนาะ เราใช้ผ้านะคะ ลูด ดัดให้ตรงนะคะ เป็นการทำความสะอาดไปด้วยแล้วก็ นะคะ ดัดลวดให้ตรงค่ะ หยิบทีละเป็นเป็นกลุ่มอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าดัดทีละเส้นมันจะอ่อนเกินไปมันก็ ยากเนาะเนี่ยค่ะ ลวดที่เราซื้อมาก็เส้นใหญ่พอสมควรนะคะ เพราะว่า เราจะมาทำไม้แขวนนะคะ ถ้ามันเล็กเกินมันก็นิ่มเกินไป มันก็ไม่สวย อ่า อีกด้านหนึ่งก็ดัดรูดให้ตรงเลยค่ะ นี่เริ่มจะตรงละเพื่อนๆนะคะ ตรงไหมเนี่ย และให้ตรงนะ <laughs> ไม่ตรงก็อีกทีหนึ่งค่ะ ก็จับจับด้วยนะคะ คือเส้นที่ดาวซื้อมานี่ค่อนข้างที่จะ ใหญ่นะ นี่ค่ะ มันก็จะยังไม่ตรง เราก็จับดัดไปนิดนึงนะคะ ลูดด้วยผ้าค่ะเพื่อนๆ อืม ถ้าเราใช้มือโดยไม่มีผ้านะคะ ก็อาจจะบาดมือ แล้วก็ความคมของลวดนะคะ ก็ ทำให้เราได้รับบาดแผลได้นะคะ ปึ๊บนะคะ ทีนี้เราก็จะได้ลวดที่เห็นไหมคะเพื่อนๆ ตรงขึ้น ใช้งานได้ง่ายขึ้น เพราะแต่ก่อนมันก็งงๆเงี้ยวๆเนาะ อ่า ถ้าเราดัดปึ๊บ อันนี้ของดาวมัน แข็งนะคะ เส้นใหญ่พอสมควรเลย อ่ะ เปลี่ยนข้างบ้างแล้วก็ดัด เนี่ยค่ะ มันก็จะได้เส้นลวดที่ตรงขึ้นนะคะ แล้วเราก็เอาไปใช้ทำงานนะคะ ได้ ง่ายกว่านะคะแต่ก่อนมันก็จะงงๆเงี้ยวๆเนาะ อ่ะ อย่างนี้ก็ ไม่ถึงกับตรงเป๊ะทีเดียวนะคะ แต่ว่าก็คือใช้งานได้มากขึ้นนะคะ นี้ดาวก็จะไปทำเป็นขดๆเนาะ ขดๆเพื่อจะ เอาไป ประดิษฐ์ประดิษฐ์งานนะคะ เกี่ยวกับ ไม้แขวน พอเราได้ลวดตรงๆแล้วใช่ไหมคะ เราจะทำงานประดิษฐ์อะไรที่เกี่ยวกับ สิ่งที่เราต้องการทำก็จะง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้พอดาวได้ตรงๆแล้วนะคะ ดาวก็อยากจะทำสิ่งนี้แหละค่ะ ตริงนี่เลย อันนี้ก็คือที่ประดิษฐ์นะคะ ปลูกไม้แขวนนะคะ เอาไว้ห้อยห้อยห้อย โดยเฉพาะพวกเดฟ พวก เกล็ดปลาช่อน พวกอาหาร พวกพืชที่มีรากอากาศนะคะ เราก็เอาไปปลูกได้นะคะ แบบนี้ อันนี้ก็ผลผลที่เราเห็นนี่คือลูกตีนเป็ดนะคะ ลูกตีนเป็ดที่เขาแก่แล้วเขาก็จะร่วงลงมา เปลือกของเขาก็จะร่อนออกไป ก็จะเป็น ผิวแบบนี้เราเอามาปลูกต้นไม้ได้นะคะ ปลูกต้นไม้ เสียบเข้าไปตามร่องๆนี้นะคะ ต้นไม้เคราฤาษีอะไรที่เขาไม่ต้องการดินนะคะ ปลูกได้ นี่ที่ดาวทำนะคะ ดาวก็จะเอาไปแขวนแบบนี้ วิธีการทำก็ง่ายๆค่ะ ลวดที่ดาวดัดแล้วนะคะ ดาวก็ขดข้างล่างให้เขาเป็นปมนะคะ ขดให้เป็นปม เอาครีมจับนะคะ เพราะว่าอันนี้ค่อนข้างแข็งค่ะ นี่แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ขดให้ไม่เป็นปมอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วดาวก็ทิ่มเข้าไปในตัวของลูกตีนเป็ดเนี่ยค่ะ มันก็จะมีแตกๆก็ดีเลยนะคะ ก็ทิ่มไปจากข้างล่างนะคะ ให้เขาไปโผล่ด้านบนเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ปึ๊บนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ให้ไอ้ด้านล่างเนี่ยนะคะ เป็นตัวล็อกนะคะ อาจจะได้ไม่ร่วงค่ะ แบบนี้ จากนั้นส่วนข้างบนนี้นะคะ ดาวก็จะดัดให้เป็นตัวงอๆนะคะ ตัว ยู เพื่อที่จะเกี่ยว เพื่อที่จะเกี่ยว วัสดุนะคะ เราก็จะไปแขวนที่ต่างๆที่เราต้องการได้นะคะ จะทำเป็นรูปตัว ยู นะคะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่ก็ทำให้ตรงนะคะ ดัดให้สวยๆ จากนั้นนะคะ เราก็สามารถนำลูกตุ้มของเรานี่นะคะ ตุ้มตีนเป็ดตรงเนี้ย ไปปลูกเดฟ เคราฤาษี จะใส่ตุ๊กตาตุ้งติ้งห้อยอะไรตรงนี้ก็ยังได้อีกนะคะ ตุ๊กตาหรืออะไรที่น่ารักน่ารัก แล้วก็นำไปแขวนนะคะ รดน้ำก็สะดวกสบายค่ะ เวลารดน้ำนะคะ สามารถเอามาแบบนี้แล้วก็ไปจุ่มน้ำนะคะ ไปจุ่มน้ำ แล้วก็ไปแขวนไว้เหมือนเดิมก็ได้ด้วยนะคะ แล้วแต่ความยาวก็แล้วแต่นะคะ เลือกไซส์เลือกขนาดตามชอบใจเลยค่ะ นี่ค่ะก็คืองานประดิษฐ์จากลวดนะคะ เอาไปปลูกต้นไม้ที่เป็นต้นไม้แขวนค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดาวนะคะ เพื่อเราจะได้มาแบ่งปันสิ่งดีๆในการปลูกต้นไม้กันนะคะ สวัสดีค่ะ